สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสุนารี ราชสีมาน้ำตาคลอรับทรัพย์ก้อนโตหลังทุ่มซื้อลอตเตอรี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ใบต้องบอกว่างวดนี้ทุ่มทุนหนักแต่ได้คืนเกินคุ้มสำหรับสุนารี ราชสีมาที่ซื้อลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ใบเพราะฝันดีฝันว่าช้างมาขี้ใส่บ้านไม่รู้จะซื้อเลขอะไรจึงได้แต่เลือกซื้อเลขไปแบบไม่ตั้งใจหมดเงินไปแสนกว่าบาทแต่ครั้งนี้สุนารี ราชสีมาเธอมากับดวงจริงๆเพราะหลังจากรู้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ลูกทุ่งสาวถึงกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปพร้อมเผยว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สามจำนวนกว่าห้าใบรับทรัพย์ไปแบบหนักๆกว่า สี่แสน บาทงานนี้เพื่อนซีอย่างฮาย อาภาพรและเอ ไชยาต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีในคลิปนี้นอกจากนี้พี่สุนารีคนดวงดียังได้เขียนแคปชั่นบอกไว้ว่าขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่เมตตาสุนนะจ้ารางวัลที่สามทั้งหมดห้าใบจ้าอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับสุนารี ราชสีมาด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ